ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเหมือนลูกหลานทุกวันนี้นะครับ แต่ลุงจะเข้าใจ เพราะว่าอยู่ในเหตุการณ์มาตลอด ถึงจะเกิดก่อนก็ตามทีนะ ลุงมีหูมีตานะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนด้วยความเคารพทุกคนแหละครับ นะ ก็อย่าลืมงับอากาศก่อนหลับก่อนนอน ตื่นขึ้นมากระโดดออกจากเตียง พลิกคว่ำพลิกหงายนะ ยกขาขึ้นสูงแล้วก็กระโดดเข้าไปครั้งเดียวให้มันลุกขึ้นมา ไม่ต้องแบบพลิกตัวลุกนะครับ ลุกแบบตัวตั้งๆเนี่ยครับ มีคนอายุ 60-70 ยังทำได้นะครับ ให้รู้ว่า อย่างลุงก็ต้องทำทุกวันทุกเช้านะครับ เพราะถือว่าเป็นเครื่องวัดสุขภาพของเราหลังจากตื่นนอนนะครับ นอนให้สบายหลับให้สบายนะครับ ไม่ต้องฝันนะฮะ นอนหลับฝันดี โอ้ย เป็นวาทกรรมนี้ไปไกลกับลุงนะ นอนหลับต้องไม่ฝัน จึงจะใช่ ถ้าฝันร้าย ให้สรุปว่าดีเลยเพราะอะไร มันจะไปลบสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีที่สมองมันจำเอาไว้บันทึกเอาไว้นะ ตัวร้ายๆนั่นนะครับ นอนแล้วฝันร้าย แปลว่า มันจะไปลบสิ่งที่มันไม่ดีที่บันทึกในสมองออกไป เพราะฉะนั้นฝันร้ายจะกลายเป็นดี จำภาษาลุงไว้นะครับ ส่วนฝันดีก็คือดี ดีที่สุดคือไม่ฝัน โอเคไหมครับ มันเลยดีเลยไม่ดีไปแล้วมันจึงไม่ฝัน นั่นคือดีที่สุดจะไม่ฝัน มันเลยดีและเลยไม่ดีไปแล้ว อย่างงนะฮะ อย่างงภาษาลุงนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันแล้ว ไปหลับไปนอน พรุ่งนี้ทำอะไรก็ทำไป มีข้อแม้นะ ทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้คนรอบข้างเขาเดือดร้อน คนในครอบครัวรอบข้าง เพื่อนฝูง สังคมโดยรวม ออกจากบ้านให้นึกถึงสังคมประมาณสัก 60 หรือ 70% เราใช้สิทธิ์เพียง 40 หรือ 30% สังคมนะครับ นอกนั้นให้เขาหมด โอเคนะครับ รถขับเรือเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ใช้หลักนี้เป็นหลักที่ปฏิบัติร่วมกันในชุมชนในสังคมนะครับ ชุมชนและสังคมต้องให้ความสำคัญ ค่อนข้างจะเสมอต้นเสมอปลายครับท่าน โอเคนะ ไปหลับนอนซะ จบข่าวครับ